ฉันเกิดมาแล้วก็เหมือนกับคน ทั้ง มีปรารถนา และมีหัวใจ ฉันก็เหมือนหญิงทั่วไป ไม่มอบกายและดวงใจ ให้คนที่ฉัน ใฝ่ปอง ฉันไม่ได้รักผู้ชายคนนี้ สักหน่อย แม้แต่สักน้อยไม่เคยเลี้ยวมอง ฉันต้องให้เขาเคียงครองทั้งที่ ไม่รักไม่ปอง เหมือนอยู่กรงทองแต่น้องน้ำตา โอ้ รักที่เลือกไม่ได้ เจ็บปวดดวงใจ แสน ทรมาน ด้วย รัก ที่ได้ ไม่ปรารถนา รักที่ศรัทธา ไม่ได้ ดังใจ ขอแต่ เธอนั้น ที่ฉันใฝ่ฝัน เคียงคู่ ได้โปรดจงรู้ ฉันตรมหัวใจ เขา อาจ พรากฉันเพียงกาย มิอาจพรากรักไปได้
มีคนมาช่วยเราไหมคะ
แม้ ชีพสลาย จะรักแต่เธอ องค์หญิง
ผกาวลี
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่
ใจเย็นๆเพคะองค์หญิงต้องมีคนมาช่วยเพคะเราต้องโชคดีเพคะ
ตัวเองกำลังคร่ำครวญถึงเขาอยู่ ตัวเอง
หลงตัวเองมากหรือ
เมื่อไหร่ตัวเองจะยอมให้เขาซีโรไรสักที
โอ้ย
นะ
ดูสภาพตัวเอง
นี่พระองค์
ให้ดูสภาพเลยเหรอ โอ้ยเตี้ยสั้น
พระองค์ มาหาหม่อมฉันมีธุระอะไรหม่อมฉันก็บอกไว้แล้วว่าถ้าไม่มีธุระกงการอะไรไม่ต้องมาหม่อมฉันไม่อยากเห็นหน้า
ทำไมตัวเองต้องทำเสียงสูงด้วยนะ ตัวเองรู้เปล่าว่าเนี่ยเขาเนี่ยยก ได้ออกไปทำสงครามกับว่าที่พ่อตาด้วย
อุ้ย
เมืองของหม่อมฉันเหรอเพคะ
ใช่แล้ว ความโชคดีเป็นของพี่มีชัยแต่ความโชคร้ายเป็นของว่าที่พ่อตาพ่ายแพ้กองทัพต่อพี่อีกแล้ว
อุ้ยตาย
ทำยังไงดี
เห็นไหม แต่งงานกับคนเก่งๆอย่างเงี้ยน่าภูมิใจดีออก
หรอ
ไม่น่าเชื่อเลยรูปร่างหน้าตาแบบนี้
แบบไหน
ไม่ตายในสนามรบได้ยังไงนะเพคะ
ตายไว้คิดทำไมพูดจาแบบนี้เนี่ยตัวเองจ๋าหลังจากที่เขามีชัยชนะกลับมาเขาเนี่ยได้จับเฉลยของว่าที่พ่อตามาด้วยนะ
อุ๊ย
แล้ววันนี้ เขาจะทำการบูชายันเส้นสวงต่อเจ้าแม่กากูด้วย
ค่ะ
บูชายัน ทำไมต้องทำขนาดนี้
ก็
และเฉลยที่พระองค์จับมาเนี่ยชื่อว่าอะไรเพคะ
เชื่อว่าขุนพลสุริยา
อุ๊ย
คุณพลสุริยา
น้องหญิง
พี่
อุ๊ย
สุริยา
ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ไหมคะเนี่ย
สุริยาคนที่ฉันแอบชอบตอนเด็กแน่ๆเลย
องค์หญิงใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้ทุกคนกำลังจะเตรียมการบูชายันแล้วงั้นพี่ไปบูชายัน
ตามไปด้วยตามไปด้วย
พระองค์เพคะพระองค์เพคะ
ตามไปด้วย ตามไปตามไป
พระใจเย็นๆก่อน
จับแขนเขาเหรอ
ถ้าหม่อมฉัน จะขัดขวางไม่ให้พระองค์บูชายันอะไรเนี่ย
คนลุก จ้า
พระองค์ก็คงจะไม่ยอมอยู่แล้ว
อันนี้อยู่แล้ว
ถ้าเช่นนั้น หม่อมฉันขอติดตามไปด้วยได้ไหมเพคะ
ไปด้วยแต่ต้องมีข้อแม้ข้อหนึ่ง
ข้อแม้อะไรอ่ะ
คืนนี้ ตัวเองจะต้องทำลูกให้เขา
ทำลูก
สัก6 คน
อ๋อได้เลย
ถ้าไม่ตกลงพี่ไปละ
ตกลงเพคะตกลงเพคะ
ตกลงตกลง
ไม่มีปัญหาเพคะ
จริงนะ
จริงเพคะ
งั้นเตรียมไว้เลย ไปกับพี่ สมมติว่าณสถานที่นี้